ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะชำนาญการ ด้วยความยินดียิ่ง คณะกรรมการการประเมิน นายปิยะไตรยงค์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโต่งโต้น นายเกียรติศักดิ์ แก้วมหาชัย ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโกธา นางจันทิมาอินตา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโต่งโต้น ประวัติผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้าชื่อ นายสุเทพนามบุตร เกิดวันที่ 9 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2521 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 8 ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านโต่งโต้น อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 อายุราชการ 6 ปี 11 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนบ้านทุ่งชัยพัฒนานุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนทุ่งชัยพิทยารัชมังคลาภิเษก ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการทำงาน บรรจุครั้งแรก ตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2557 โรงเรียนอนุบาลบ่อทอง ตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี วันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2559 ถึงปัจจุบัน ตำแหน่งครูอันดับคศ1โรงเรียนบ้านโต่งโต้น อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ภาระหน้าที่การสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รายวิชาที่สอน วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาประวัติศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา วิชาหน้าที่พลเมือง กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม รวม 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันศุกร์ เจ้าของโครงการวันเด็กแห่งชาติ งานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายของรัฐ และปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี ระเบียบแบบแผนอันดีงามของสังคม ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย ทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และในฐานะพลเมืองดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ อุทิศเวลาให้กับทางราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถ มีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และปฏิบัติตนต่อเพื่อนร่วมงาน ต่อนักเรียนและชุมชน ด้วยความสามัคคี มีน้ำใจ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้รู้ผู้มีความสามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรมสัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมาย เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตน ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน และบุคคลอื่น โดยนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย ทางวาจา และใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในหน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยัน หมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่า ทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นจากอบายมุข ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยม อันดีงาม ข้าพเจ้าประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งส่งเสริมปลูกฝังการมีวินัยในการออมอยู่เสมอ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ประหยัดและอดออม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่นๆ จัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครู อย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดี ให้แก่ผู้เรียน ด้วยความซื่อสัตย์และเท่าเทียมกัน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง เพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือและให้ความร่วมมือกับส่วนรวม อย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการศึกษาหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรของสถานศึกษา นำมาวิเคราะห์พัฒนาปรับปรุง หลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับสถานภาพของผู้เรียนและบริบทของชุมชน จัดทำสื่อเพื่อให้ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เกิดกับผู้เรียน และมีประสิทธิภาพสูงสุด ถูกต้องตามหลักวิชาการ เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น การเข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ในโครงการต่างๆ และการให้ความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่น อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงานและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัส ค11101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 นักเรียนจำนวน 23 คน คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน เท่ากับ 50.00 คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์หลังเรียน เท่ากับ 69.13 ผลต่างคะแนนทีสกอร์ก่อนเรียนและหลังเรียน เท่ากับ 19.13 เพิ่มขึ้น ร้อยละ 38.25 ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัส ค11101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นักเรียนจำนวน 25 คน คะแนนทีเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน เท่ากับ 50.00 คะแนนทีเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์หลังเรียน เท่ากับ 71.68 ผลต่างคะแนนทีสกอร์ก่อนเรียนและหลังเรียน เท่ากับ 21.68 เพิ่มขึ้นร้อยละ 43.35 รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัส ค11101 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2562 เท่ากับ 50.00 คะแนนที่เฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา 2563 เท่ากับ 51.25 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.51 จากโอกาสที่ได้รับในการเรียนรู้และตั้งใจทำงานทำให้มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังต่อไปนี้ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขัน ผูกเงื่อนเดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 69 ปีศึกษา 2562 ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ ปีการศึกษา 2562 ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษากำหนด ในระดับดีจำนวน 23 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ปีการศึกษา 2563 ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม ตามหลักสูตร และตามที่สถานศึกษากำหนด ในระดับดีจำนวน 25 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ปีการศึกษา 2562 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับดีเยี่ยม จำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 83.00 ปีการศึกษา 2563 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับดีเยี่ยม จำนวน 21 คน คิดเป็นร้อยละ 84.00 ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางาน การเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีแก่ผู้เรียน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะชำนาญการ พร้อมแนะนำด้วยมิตรไมตรีอันดี ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ที่จะเป็นเยาวชนของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ